แน่นอนค่ะนี่คือเหตุผลสั้นๆ ที่คนชอบอยู่บ้านสวนมักจะบอก สงบผ่อนคลาย หนีความวุ่นวายในเมืองหาความสงบและผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติ ใกล้ชิดธรรมชาติ ได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ปลูกผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์ สุขภาพดี อากาศดีได้ออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรง อิสระ ไม่ต้องผูกติดกับตารางเวลาที่แน่นอน มีอิสระในการใช้ชีวิต ประหยัด ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการบริโภค เหตุผลอื่น ๆ ที่อาจเป็นไปได้ รักความเป็นส่วนตัว อยากมีพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่มีใครมารบกวน สนใจการเกษตร อยากลองปลูกพืชผักสวนครัวหรือเลี้ยงสัตว์ หลงใหลในความเรียบง่าย อยากใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ซับซ้อน หากคุณสนใจเรื่องบ้านสวนเพิ่มเติม ลองดูหัวข้อเหล่านี้ การออกแบบบ้านสวน มีแบบบ้านสวนสวยๆให้เลือกมากมาย การปลูกพืชผักสวนครัว มีเคล็ดลับในการปลูกผักให้ได้ผลผลิตดี การเลี้ยงสัตว์ เลือกสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ มีคำถามอื่นๆ เกี่ยวกับบ้านสวนไหมคะ?